ก็เหมือนเดิมนะผมจะเปิดแพ็คพันกุญแจนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติเราได้เปิดได้ 1,000 กุญแจเลยจาก 0.1% อ่ะอันนี้คือคุ้มมากนะครับก็หวังว่ามันจะได้บ้างนะครับเพราะว่ากุญแจเดือนธันวาผมแม่งไม่ได้ 1,000 กุญแจเลยนะครับเหมือนกาลีน่าแม่งไม่รักผมอ่ะ ไอ้เหี้ยผมเห็นคนอื่นเขาได้นะอุตลุดนะครับไอดีผมไม่มาเลยแม่งมาแต่ไอดีคนอื่นที่น้องๆส่งมาให้เปิดนะครับเพื่อนจัดไปครับเพื่อนพันกุญแจ คุย200ยังไม่มาเลยอ่ะเหมือนเดิมครับเพื่อนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับเหมือนเดิมครับน้องชายคุ้มกด1เกลือกด2ให้พี่หน่อยครับ น้องๆมาครับทำให้พี่เห็นหน่อยครับ คุ้มกด1เกลือกด2ครับน้อง ให้ไวให้ว่องให้คล่องเหมือนแดกครับ เร็วๆครับเพื่อนโด LE เหรอเออโด LE ก็ได้นะแต่ว่าผมอยากเล่นเชฟเชน number 7คือแบบพลังมันไม่ได้เยอะแล้วแหละมึงแจกมันมาหน่อยเถอะไอสัตว์ ได้ครับเป่าได้ครับ อ่ะ เหมือนเดิมครับเพื่อน คุ้มให้กด1เกียร์ให้กด2ครับน้องมึงรออะไรล่ะครับมึงก็รีบๆกดมาสิทีพิมพ์ด่ามึงพิมพ์กันคล่องไอ้เหี้ยแก่ไปครับเพื่อนทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมเสียงเป็นไรอ่ะ โอเคครับเพื่อนสวย WB ว่ะ อังกฤษ โอ้แฮร์รี่เคนเหี้ยถูกอะดิโคตรเหี้ยเลย
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
มึงซึมอะไรมึงซึมอะไรเฮ้ยมึงซึมอะไร มึงซึมอะไร เดี๋ยวนี้ได้เป็น100 ล้านบอกถูกแล้วก็นั่นไง100 ล้านนี่ซึมแล้วนะมีคนบอกไม่แย่แย่เพื่อน ขอให้ได้อาก้า WV นะพี่เอาเชฟเชงได้ไหมล่ะอยากเล่นเชฟเชง number 7 น่ะเพื่อน อ่ะเหมือนเดิมครับน้องๆเข้ามาแล้วพี่ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่หน่อยนะครับน้องชายแล้วก็ใครสนใจสนับสนุนกันก็ยัง donate กันให้พี่ได้นะครับน้องๆให้ไวแล้วก็ให้ว่อง แล้วก็ ให้คล่องเหมือนแดกครับน้อง เอามาครับเฮียเอามาครับเฮีย มาแล้วครับเฮียเดี๋ยวกูจะไปเต้นตามเขาทำไมเนี่ยไปครับเพื่อน เอาหน่อยบอลเอาหน่อย LE ว่ะ โอ้โหเฮียจบละ จบละไอ้เหี้ย โอ้โหดีสุดบักโจ เดลเปโล เวียรี่ มันมีตัวอะไรอยู่ในสารถีบ้างวะ มันมีตัวอะไรอยู่ในสารถีบ้างอะน้อง โอ้โห ไม่กล้าดูเลยเฮีย โซล่า โซล่าไม่น่าอยู่ top 60ป่ะอยู่อะ เนสตาเฮ้ยเกิดเนสตาโอเคแต่ว่าเนสตาเรามี number เอ้ยเรามี 25M บักโจแม่งมิลานอยู่พี่เอามาเล่นได้มันจะได้ไหมล่ะบักโจอ่ะ กูว่าเกลือว่ะเฮีย เบอร์10เบอร์10บักเบอร์10ใครวะ โซล่าโซล่าก็10นะ ใช่ว่าโซล่าเอาอีกเฮียแหละครับเพื่อนสปินหน้ามาวีคที่3ครับเพื่อน เบอร์10อ่ะเพื่อน บักโจ้เบอร์10ป่ะหรือว่าเดลเบอร์10 คีน่าเป็นพวกตัวลุกแหละนะครับผมว่าเป็นพวกตัวลุก โซล่าก็มีสิทธิ์นะ มีคนบอกเดลเบอร์10ครับพี่ เอ้ยโอ้ยเฮียเดลเบอร์10เฮียอะไรสัตว์ตัวเฮียมาเลย กูว่าแล้วตัวที่กูไม่อยากได้มึงก็มาแล้วมึง300 ล้านเลยเหรอ เฮ้ยเพื่อนใครสนใจสนับสนุนกันก็ยัง donate ได้นะลิงก์คลิปมีใต้คลิปนะครับหรือว่าใครสนใจสนับสนุนกันก็อยากให้ดูทีมอยากให้ดูนี่เนี่ยก็ได้เช่นกันครับลิงก์ที่มีใต้คลิปนะเพื่อน อ่ะเหมือนเดิมครับเพื่อนคุ้มให้พวกเองกด1ถ้าเกิดพวกมึงคิดว่าเกลือพวกมึงก็กด2มาครับน้องชายพี่ เร็วๆครับเพื่อนคุ้มกด1เกลือกด2ครับ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
กูค้าง ไปครับเพื่อน บวก10มา บวก10มาขอบวก10มัทเทบวก10มัทเทลบวก10 DC แพงอยู่มัทเทล ไปกับเพื่อน ไปกับเพื่อน โดอ้วน โดอ้วน LE โดอ้วนเฮ้ย โอเค โดอ้วน LE โอเค โอเค โอเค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 โดอ้วนครับเพื่อนโดอ้วนจริงๆอานายโล้นทองคำครับน้องๆเลิกปากตอแหลนะว่ากูเปิดเกลือเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยเป๋ามึงเติมแค่ 2,000 มึงได้เท่านี้มึงจะไม่พอใจเหรอ ฮะ มึงเติมเท่านี้มึงจะไม่พอใจเหรอเฮ้ย กูถามเนี่ยมึงโอเคหรือเปล่า แค่นั้นแหละไม่ต้องเอาดีๆหรอกกูเอาให้ ทำไมหรอ ตัวแรกของเซิร์ฟเดี๋ยวกูว่าน่าจะมีหลายตัวแล้วมั้งอ่ะมาครับเฮีย มาครับเฮียอ่ะยัง เอาหน่อยบอลเอาหน่อย ไปครับเพื่อน เชิญสุภกรไปไหมไม่เอาเดี๋ยวยี่นี่ไปด่าเจเนมครับบราซิลโรนัลดินโญ่โอเค โรนัลดินโญ่โอเคครับเพื่อนเฮ้ย อ๋อมันบวก9เหี้ย กูนึกว่าบวก10ไอ้เหี้ยมันบวก9คือถ้าเกิดบวก10คือพลังมัน โอ้ยเหี้ย ผมนึกว่ามันบวก10ชัวร์ ผมนึกว่าแม่งบวก10ชัวร์ทุกคน โหยสัตว์แม่งบวก9คือถ้าเกิดบวก10อะโหดเลย เพื่อนถ้าเกิดบวก10นี่คือโหดเลยเพื่อนดูราคาดิ โอ้โห ไอชิบหายกูดีใจฟรีเลย หัวนี่ยับว่ะ กูว่านี้ยับว่ะเพื่อน กูว่าอันนี้ยับเพื่อนรัก กูจะหลุด แย่จากเกือบรวย เพื่อนๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับเพื่อน ได้ไหมได้ไหมเพื่อนคนละ1ไลค์1ติดตามหน่อยนะ ผมใช้อยู่ปีนี้อ่อนไม่แล้วบูมเป็นไรอ่ะคือต้องแบบมาขัดนักเตะชาวบ้านตลอดเลยบูมเป็นไรอ่ะเฮ้ย บูมเป็นไรอ่ะครับเพื่อน บูมเป็นไรเฮ้ยบูมเป็นไรเดี๋ยวกูใส่ไอ้แก่ อ่ะไปครับเพื่อนใบสุดท้าย ไม่ต้องลุ้นอะไรกันทั้งสิ้นคุ้มกด1เกียร์กด2ครับน้องบราซิล เยอรมันว่ะ CM เนี่ยมูเซล่าเหรอแพงป่ะวะมูเซล่า เฮียตัวละ100 ล้าน มันจะไม่พ้นราคา100 ล้านเลยเหรอวะ อ่ะใบนี้ผมเปิดทิ้งไปก่อนแล้วกันมันลุ้นจากการแค่ใบเดียวอยู่ละ นะครับโอเค JNM เฮ้ยปุดกัดเฮ้ยซาโบเอ้ยไม่ใช่ใครวะบวก10กันบวก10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 สตอยคอฟ3 ล้าน อีบาทได้กล่องใหญ่เมื่อกี้ผมได้ 1,300 กุญแจมันเกินมานิดนึงใช่ไหมผมประมาณ 5,000 บาทนะครับคิรินจะเปิดก็ส่งมากันได้นะน้องชาย นะครับสนใจเปิดป้าสนใจถ้าเกิดเติมอ่ะส่งมากันได้นะเพื่อนส่งมาลุ้นกันหน้า stream กันได้ครับเพื่อนคนดูกันเขาได้ช่วยลุ้นไงนะครับเขาไม่มีใครแช่งอยู่แล้วคนดูใน stream ผมอะนะครับเขาชอบให้กำลังใจเพื่อนอ่ะเฮ้ยโดอะไรอะเพื่อนคุ้มกด1เกลือกด2น้อง มึงกดกันมาหน่อยน้องเร็วๆมึงกดกันมาหน่อยน้องมึงกดกันมาหน่อยคุ้มกด1เกลือกด2เร็วๆครับน้อง เร็วๆครับอ้วนเร็วๆเร็วๆไม่กดไม่อะไรกันสักที เย็ดเป็ดเร็วๆอ้วนเร็วๆรีบๆกดมาครับอ้วน รอส้นตีนอะไรกันล่ะครับ หรือยังไงครับหรือว่ามันต้องเต้นไหมมันต้องเต้นไหมครับน้อง
จะทำได้ไหม
เอามาครับเฮีย
ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
เอามาครับเฮีย เฮ้ย number 7เฮ้ย number 7มีเกาหลีด้วยเหรอวะ number 7มีเกาหลีด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย number 7ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเกาหลีอะชาก็ไม่มี ปาร์กเหรอเฮียดีวะ เฮ้ยดีวะปาร์กกับซอน เฮ้ยซอน แพงปะวะ โอ้โหร้อย สะทุนหมา สะทุนหมาสัตว์ ช่วยดึงหน่อยนะ ไม่คุณบูมคุณเอาบ้างไหมล่ะเมื่อเช้ายังดีกว่าดีกว่าดิวีเอ้ย เฮ้ยแต่ว่า ผมหมดไปกี่แคสวะผมหมดไปประมาณ500,000แคสอะ500,000แคสได้100 กว่าล้านได้ไหม5,000 5,100 ล้านหรือว่าล้านละ5 บาท ได้วะ ได้ปะ5,100 ล้านน้อง 5,000 บาทได้100 ล้าน ล้านละ5 บาทเฮียล้านละ50สัตว์ แพงเฮีย คุย